วันนี้นะคะพบกับเราเต็นท์รถบ้านน้องปายพบกับเซลล์มะนาววันนี้เรามาในธีมรถยุโรป เรามาในธีมรถยุโรปทั้งทีบอกเลยว่ารถอะไรราคาไม่ถึงล้านนะคะและเป็นรถที่ขับแรงมากนะคะเป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะแจ้งโปรโมชั่นของเราก่อนเรามีโปรโมชั่นแถมเงินทำทุนไปเลย หนึ่งหมื่น บาทออกรถกับเราใช้เงินศูนย์บาทและที่สำคัญนะคะจองกับเรานะคะเสาร์อาทิตย์นี้รับน้ำมันฟรีไปเลยเต็มถังอีกด้วยนะคะวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับรถนะคะรถยุโรปทรงแบบว่าโอ้โหคือสปอร์ตสุดๆนะคะเป็นรถ VolksWagen Golf GTI เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นชุดแต่งแท้นะคะจากศูนย์จากโรงงานนะคะแต่กล้องแพนเข้ามาได้เลยนะคะจะเห็นได้ว่านะคะรถเนี่ยคือมีความสปอร์ตนะคะลงตัวอยู่แล้วนะคะเป็นรถเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะแรงมากๆเซลล์นาวนั่งแล้ว เซลล์นาวนั่งแล้วอยากจะบอกว่าคือต้องคาดเข็มขัดตลอดเลยแหละนะคะเพราะว่ามันคือมันแรงจริงๆนะคะลายล้อแม็กนะคะเป็นตัว จี ที ไอ นะคะคันนี้นะคะคาดแดงมานะคะโลโก้ VolksWagen แบบนี้แล้วนะคะสภาพดีมากนะคะเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะและนะคะที่สำคัญมีซันรูฟด้วยนะคะภายในสีดำทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะมีซันรูฟด้วยนี่ เบาะปรับไฟฟ้านะคะทั้งหมดนะคะแปดทิศทางนะคะ คือรถบอกเลยว่าออปชั่นไม่ต้องพูดถึงถ้าเป็นรถยุโรปแล้วนะคะออปชั่นคุณไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวเซลนาวเอาคันนี้มาขายไม่ถึงแปดแสน ไม่ถึงแปดแสนเดี๋ยวให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะนะคะวันนี้นะคะรถสวยๆแบบนี้นะคะ VolksWagen Golf แบบนี้นะคะสภาพดีแบบนี้นี่เปิดเลย จี ที ไอ นะคะตากล้องซูมเข้ามาตรงนี้จะเขียนว่า จี ที ไอ คือชุดแต่งของเขานะคะนี่นะ เซ็นเซอร์นะคะดูสิมีกี่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ด้านหลังก็มีให้แล้วนะคะทั้งสี่จุดไม่ต้องไปทำอะไรเองนะคะเปิดฝาท้ายมาแบบนี้นะคะเป็นรถห้าประตูนะคะรถสปอร์ตห้าประตูนะคะวางไม้กอล์ฟได้ใส่ของบรรจุของนะคะใครที่มีสัมภาระเยอะนะคะคุณสามารถเก็บไว้ในนี้ได้เลยนะคะ เปิดตรงนี้ได้สามารถเปิดได้นะคะเปิดได้เลยแล้ววางไปสิไม้กอล์ฟอยากวางวางเลยนะคะอยากวางวางได้เลยนะคะรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ รถสภาพดีมากอ่ะเดี๋ยวพาชมด้านในค่ะ นะคะ ใครเห็นนาวรีวิวแบบนี้แล้วนะคะรถไม่ค่อยมีในท้องตลาดด้วยรถเป็นรถยุโรปที่ไม่ค่อยมีในท้องตลาดใครอยากได้รีบฝากเบอร์มาใครอยากขับรถยุโรปนะคะสักครั้งหนึ่งแหละในชีวิตสักครั้งหนึ่งแหละนะคะฝากเบอร์ฝากชื่อมาได้เลยเพราะคันนี้ออกรถศูนย์บาทค่ะนะคะ นี่พอเข้ามาด้านในแล้วนะคะนี่นะเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะคะเดี๋ยวพี่นาเปิดไอ้นี่ให้ซันรูฟให้นะคะอ่าเดี๋ยวเปิดซันรูฟให้ดูนะคะนี่นะคะรับลมรับแดดรับลมรับฝนกันได้เลยนะคะนี่นะปรับหมุนตรงนี้ได้เลยนะคะด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นยุโรปไง นี่ไงความเป็นยุโรปเซลล์ยังนี่ปรับระดับมาอ่า รู้แล้วรู้แล้วตรงนี้คือการปรับระดับจะให้ยาวแค่ไหนจะให้เปิดเท่าไหน เออคือเลิศมากถ้าเปิดสุดคือยาวสุดแบบนี้นะคะอ่ะ ตรงนี้นะคะพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะคะคือหล่อมากนะคะลงตัวมากไม่ต้องพูดถึงออปชั่นเชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายวางสายได้นะคะ คือออปชั่นล้นเต็มๆเลยภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้อ่ะให้ราคากันเลย ให้ราคากันเลยดีกว่าค่ะนะจากราคาหน้าร้านนะคะเราขายกันที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ VolksWagen Golf คันนี้นะคะ สองจุดศูนย์ จี ที ไอ คันนี้นะคะเซลล์นาวจะให้คุณไปเลยนะคะในราคานะคะจาก แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเซลล์นาวลดให้ หกหมื่น หกหมื่น นะคะคันนี้นะคะจะเหลือแค่นะคะ เจ็ดแสน นะคะ แปดหมื่น เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพอแล้ว คันนี้นาวให้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาได้เลยนะคะและฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทค้าขายออกได้นะคะขายของออนไลน์ออกได้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้เลยทุกอาชีพนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเท่าไหร่ต่อเดือนลูกค้าอยากรู้นะคะ inbox เข้ามาสอบถามเข้ามาฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาใต้คลิปนี้นะคะคันนี้ฟรีดาวน์นะคะสามารถผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะฝากชื่อฝากเบอร์โทรให้เซลนาวเบอร์ศูนย์หกห้าค่ะเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้านะคะฝากเบอร์ไว้แล้วฝากลิงก์ไลน์ไว้ด้านบนแล้วหรือแคปรูปแล้ว inbox หาเซลนาวได้เลยบอกว่านาวให้ราคา เจ็ดแสน นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนาวให้ราคานี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนาวด้วยกดติดตามเพจเต็นท์รถบ้านน้องปายด้วยนะคะสวัสดีค่ะ